มาดู Facebook ซุปตาเกรียนร่างสอง ซุปตาเกรียนร่างสอง บอกว่าผมคือมนุษย์คนหนึ่งที่ไม่ได้เป็นมนุษย์ที่แก่มากมาย แถมอายุน้อยกว่าทั้ง3คนนี้3คนนี้คือ3ทอ ทอนทิมเท้ง ตามภาพ ผมคือมนุษย์คนหนึ่งที่ไม่ได้เป็นมนุษย์ที่แก่มากมายแถมอายุน้อยกว่าทั้ง3คนนี้ด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นจะมาว่าผมเป็นพวกคนยุคเก่าหรือเป็นพวกไดโนเสาร์เต่าล้านปีก็คงเป็นไม่ได้ แต่เรื่องแบบนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับอายุหรือวัย ทุกสิ่งล้วนเป็นเรื่องของแนวคิด สำนึกผิดชอบชั่วดีและเหนือสิ่งอื่นใดคือคำว่ารู้เขารู้เรา ถ้าผมเป็นวัยรุ่นที่ตื่นเต้นกับการเลือกตั้งครั้งแรกในชีวิตผมก็คงเลือกพรรคสีส้มโดยไม่ต้องคิดหรือพิจารณาอะไรเพราะมองผิวเผินนี่คือคนรุ่นใหม่นี่คือการเมืองใหม่นี่คือรูปลักษณ์ใหม่ๆและอาจจะเป็นคนที่มีแนวคิดทางด้านการเมืองที่ใหม่กว่า แต่นั่นมันอาจจะเป็นความคิดของคนรุ่นใหม่วัยละอ่อนที่อาจจะติดตามการเมืองมาได้เพียงชั่วพักชั่วครู่ ผมเลือกคนจากแนวคิดครับ และแนวคิดคนพวกนี้แต่ดั้งแต่เดิมเป็นแบบไหนผมเองก็เข้าใจได้พบเห็นพบเจอและติดตามกันมานานจึงพอเข้าใจได้ว่าในท้ายที่สุดนั้นความตั้งใจอย่างสุดลิ่มของคนพวกนี้คืออะไร ผู้ก่อตั้งพรรคและผู้นำจิตวิญญาณอย่างธนาธรมีความตั้งใจอะไรตั้งแต่แรก ใครรู้ก็รู้ใครไม่รู้ก็ตามนั้นทุกวันนี้ก็ยังคงเปรียบเสมือน CEO ของพรรคแม้จะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง แต่ก็มองไม่ยากว่าเป็นคนบงการทุกสิ่งภายในพรรค อุดมการณ์ที่ฝังแน่นอยู่ในก้อนสมองของคนพวกนี้มีสิ่งที่คล้ายกันอยู่หลายอย่างโดยเฉพาะการทุบทำลายสิ่งที่ดีที่สุด และสิ่งสำคัญที่สุดภายในประเทศนี้ ซึ่งสิ่งนี้เป็นเสาหลักและเป็นแกนหลักที่ทำให้ชาติบ้านเมืองนั้นมั่นคงจนถึงทุกวันนี้ ผมคิดว่ามันแย่นะครับที่คนกลุ่มหนึ่งต้องการทำลายสิ่งดีๆและแน่นอนว่าการทำลายสิ่งดีๆมันไม่ใช่เรื่องที่คนดีๆเขาทำกัน ซึ่งคนจะเชื่อหรือไม่เชื่อนั้นก็เป็นสิทธิ์ของคุณแต่นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงและเป็นสิ่งที่พวกเขาพยายามทำกันมาตลอด หลักคิดนี้ไม่ผ่านตั้งแต่แรกในความคิดของใครหลายๆคน Facebook ซุปตาเกรียนร่างสองบอกผมเองก็เช่นกัน ผู้นำที่ดีย่อมคำนึงถึงความสงบสุขของชาติบ้านเมืองย่อมนึกถึงความสามัคคีกลมเกลียวของคนในชาติ แต่สิ่งเหล่านี้ไม่มีในหัวของคนพวกนี้ เพราะทุกสิ่งที่กระทำนั้นล้วนแต่สร้างความขัดแย้งให้แก่สังคมในชุมชนทุกชั้นและทุกระดับ ซึ่งว่ากันตามตรงก็คือขัดแย้งตั้งแต่ในสถาบันครอบครัวเลยก็ว่าได้ และสิ่งเหล่านี้ล้วนแต่ทำให้เกิดความขัดแย้งขึ้นในสังคมและแน่นอนว่ามันไม่ใช่วิสัยของคนที่จะขึ้นมาเป็นผู้นำที่ดีได้ ผู้นำที่ดีนั้นต้องรู้จักระวังคำพูดต้องรู้จักเรียงลำดับความสำคัญและการแสดงออกหรือคำพูดในแต่ละอย่างนั้นย่อมต้องคิดและถูกไตร่ตรองอย่างถี่ถ้วนเพราะถ้าพลาดไปแล้วมันจะบ่งบอกถึงระดับความคิดระดับสติปัญญาและสุดท้ายสิ่งเหล่านี้จะสะท้อนถึงวุฒิภาวะของคุณว่าคุณจะเป็นผู้นำได้ดีแค่ไหน ประมุขของรัฐรั้วของชาติความมั่นคงเศรษฐกิจปากท้องความแตกแยกของคนในสังคมการรับผิดชอบต่อคำพูดของตัวเอง คือสิ่งที่ต้องนำไปประกอบการพิจารณา ตลอดระยะเวลา 7-8 ปีที่ผ่านมานั้นเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องหลักของชาติบ้านเมืองแทบทั้งสิ้น Facebook ซุปตาเกรียนร่างสองบอกว่า แต่คนเหล่านี้ครับ เมื่อพูดถึงประมุขของรัฐรั้วของชาติความมั่นคงเศรษฐกิจปากท้องความแตกแยกของคนในสังคมและการรับผิดชอบต่อคำพูดของตัวเอง คนทั้งสามนี้พรรคการเมืองของทั้งสามคนนี้แสดงให้เห็นมาโดยตลอดว่าพวกเขาไม่ได้มีดีอะไรเลยที่จะเป็นผู้นำที่ดีของชาติบ้านเมืองได้ เพราะการแสดงออกในทุกอย่าง ที่เกี่ยวกับ ประมุขของรัฐรั้วของชาติความมั่นคงเศรษฐกิจปากท้องและความสงบสุขในการอยู่ร่วมกัน คนเหล่านี้ ไม่มีคุณสมบัติบ่งชี้ที่จะสร้างสิ่งเหล่านี้ให้มั่นคงแข็งแรงเลย ไม่ได้แสดงให้เห็นถึงความมีวุฒิภาวะการเป็นผู้นำที่ดีได้ทุกอย่างล้วนติดลบไปหมดในทุกๆครั้งที่เขาพูดเรื่องสำคัญเหล่านี้ ไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องที่ว่าพรรคเทาไม่เทา คุณภาพสสภายในพรรคคดีความต่างๆที่มีสิ่งเหล่านี้เราพูดกันมาเยอะแยะแล้วครับ เลือกตั้งครั้งนี้เลือกให้ดีก็พอครับ อนาคตของชาติบ้านเมืองที่อยู่ในมือพวกท่านและอำนาจของท่านมีอายุสั้นเพียงแค่3 วินาทีหลังจากนั้นเป็นเรื่องความต้องการของนักการเมืองแทบทั้งสิ้น Facebook ซุปตาเกรียนร่างสองปิดท้ายว่าโชคดีครับ วันนี้เรามาสร้างหลักคิดกันท่านผู้ชมครับ เมื่อเรายืนอยู่บนหลักที่ถูกต้องมันจะนำเราไปสู่กระบวนการใช้สิทธิ์อย่างถูกต้อง และมันจะสร้างสภาที่ถูกต้อง สังคมการเมืองที่ถูกต้อง ขึ้นทีละเล็กทีละน้อย ถ้าเรายังหมกมุ่นในกีฬาสีเราจะสร้างกีฬาสีกันต่อ ท่านต้องการประเทศแบบไหน เรากำลังช่วยกันสร้างประเทศผ่านตัวแทนที่เรียกว่าสส.